สบายดีพี่น้อง สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้ หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปมาเป็นเวลาหลายมื้อพี่น้อง เพราะหยังวะติ เพราะว่าฝนมันตก ก็เลยบ่ได้เฮ็ดอิหยังนะ ก็บ่รู้ว่าจะเฮ็ดคอนเทนต์อิหยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็เลยจะมาเฮ็ดอ่อมไก่ให้พี่น้องเบิ่งจ้า มื้อนี้อ่อมไก่กินแลง ไปเอามีดก่อนจ้ะ ฝนตกสิเป็นอาทิตย์แล้วพี่น้อง เทิงนาบ่สำบายแหน่ ติดนำลูก ลูกไคแหน่ เจ้าของก็มาเป็น บัดนี้นาเป็นแล้ว อันดาสิมาเป็นนำแม่อีก โอ้ย ติดกันอยู่จั่งสิบ่เซา ฝนตกเป็นอาทิตย์ล่ะ บ่ได้ขายของเลยพี่น้อง ครึ้มมาอีกแล้วจ้า ว่าสิถ่ายให้พี่น้องเห็นคักๆ มันก็บ่เห็นดอกพี่น้อง เพราะว่าบ่มีขาตั้งกล้องเนาะจ้า นาลืมขาตั้งกล้องไว้บ้านหมู่พู้นจ้า มื้อไปหาเห็ดหั้นล่ะพี่น้อง ไปแล้วก็เวลามาก็ลืมเอามานำ มื้อนี้ถ่ายคลิปก็เลยคิดพ้อว่าขาตั้งกล้องเจ้าของไปไสแท้ๆ แม่นลืมอยู่บ้านหมู่เนาะจ้า บ่ได้เอามา จักยามใดล่ะพี่น้องจั่งสิได้ไป คือมันหายแล้วบุ นาเอาไว้อยู่ในตะกร้ารถซาเล้งเพิ่นเนาะจ้า นาก็ลืม ก็สิทักไปถามหมู่อยู่ว่าเขาได้เก็บไว้ให้บ่เนาะจ้า คันบ่ได้เก็บก็ย้านแม่นหายเนาะ เพราะว่าคนเข้าคนออกเนาะจ้า ก็บ่ได้โทษไผ โทษเจ้าของนี่ล่ะพี่น้อง เจ้าของเอาไว้บ่ดี ขี้ลืมเนาะจ้า ลาวค่ะ ตำเครื่องบัดนี้พี่น้อง ลืมซื้อตะไคร้ <laughs> สิได้ไปซื้อตะไคร้บักพริกใส่ส่ำนี้ละจ้า ย้านพ่อปู่เผ็ด ใส่ผงนัวลงไป แล้วก็สิใส่หอมแขกเนาะจ้ะ จักหน่อย จักสองหัว ใส่บ่หลาย ว่าสิเฮ็ดบ่หลาย แต่ก็คือจั่งหลาย นาเฮ็ดอิหยังนี่ ว่าสิบ่หลาย เฮ็ดออกมาแล้วหลาย แม่ย่าว่าเฮ็ดกินสามคน ปานว่าเฮ็ดกินเป็น 10 ว่าซั่น <laughs> ย้านแต่เพิ่นบ่อิ่ม ย้านแต่บ่พอกันกิน <laughs> เฮ็ดอิหยังก็ได้ ตำบัดนี้พี่น้อง ย่างมาซื้อตะไคร้นำพี่น้อง ฝนก็สิตกแล้วบัดนี้ เอา กล้องอยากเป็นมืดๆ แน่พี่น้อง บ่มีขาตั้งกล้องก็เลยบ่ได้ถ่ายตอนเอาอิหยังลงหม้อเนาะจ้ะ คั่วให้ไก่ อันนี้บ่ทันได้ใส่น้ำเด้อจ้ะ ใส่แต่น้ำปลาแดกหน่อยหนึ่ง แล้วก็พริกที่ตำลงไปเนาะจ้ะ เพราะว่าเราสิใส่บักพลักลงไป บักพลักมันจะมีน้ำอยู่เนาะจ้ะ ก็เลยบ่ฟ้าวใส่น้ำ ย้ายเตาแก๊สใหม่ก็เลยไฟบ่ฮอด <laughs> ไฟบ่ถึง หลอดไฟอยู่พุ้น ย้ายเตาแก๊สมานี่ก็เลยอยากเป็นมืดๆ จักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้อง จ๊ะเอ๋ เฮ็ดอิหยังวะ มา เฮ็ดเอาเองเลยบ่ลูก อีแม่ออกไปเฮ็ดกิน ว่าแม่นอยู่หน้าบ้านนำปู่ เข้ามาห้องมานั่งกดอันทีวี เปิดเอาเองเลยแหม ป๊าด คือเก่งแท้ บักหล้าเบิ่งหยังล่ะลูก อันดา มื้ออื่นสิได้ไปสอบนำหมู่บ่ ฮะ สิได้ไปหยังเกาะ สิได้ไปปาร์ตี้นำหมู่บ่ เขาเจ้าสอบ อาทิตย์นี้เขาเจ้าสอบ อันดาไปได้สองมื้อ มื้อนี้หยุด มื้ออื่นสิได้ไปบ่บุ คันหายก็สิได้ไป
บ่หาย
วันศุกร์เขาเจ้าสิจัดงาน
ปาร์ตี้
จัดงานปาร์ตี้บ่ลูก ครูว่า ปิดเทอมเด้ วันศุกร์เพิ่นก็เลยจัดงานให้นักเรียน เพิ่นเบิ่ง เพิ่นก็เบิ่งบ่คู่หมู่เด้พี่น้อง เบิ่งซ่อมๆ แซมๆ ไปเด้อันดา บ่เบิ่งเด้ การ์ตูนบ่ค่อยเบิ่งเด้ เบิ่งแนวเฮ็ดอันนั้นประดิษฐ์อันนี้ เฮ็ดสิเป็นช่างคือพ่อบ่ลูกบ่ เป็นช่างยนต์บ่ลูกบ่ บักผักเปื่อยแล้วก็ใส่ผักลงไปเลยพี่น้อง ฝนกำลังรินๆ ย้ายเตามาอยู่ติดกับอันนี้ตะข่ายพี่น้อง มันก็เลยไฟมันเลยบ่แจ้งปานใด น้องบาดนี่ ตักเลยเด้อค่ะ มากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง มากินข้าวเย็นด้วยกันนะคะ บ่เห็นหัวข่อยอีกแล้ว สามีข่อยเบิ่งคลิป เพิ่นว่าเจ้าถ่ายคลิปจั่งใด เห็นแต่หน้า เพิ่นว่า เอ้า โอ้ยเนาะ ข่อยก็ถ่ายเอาเองก็ได้ว่าจั่งซี้ แล้วล่ะพี่น้อง อ่อมไก่ อากาศร้อนๆ อากาศหนาวๆ จั่งซี้ ฝนรินๆ พี่น้อง มาเด้อจ้า อ่อมไก่กับตำแจ่วเนาะจ้า แจ่ว แต่ว่าแจ่วนาตำตั้งแต่เช้าพุ้นละพี่น้อง มากินข้าวแลงนำกันจ้า มาพี่น้อง มา มากินข้าวนำกัน นาไปตลาดไปซื้อไก่นี่ล่ะพี่น้อง กับบักผัก ก็เลยได้ปลาหมึกย่างมา เผ็ดว่าซั่นพี่น้อง คืออยากกิน มากินข้าวนำกัน ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็มากินข้าวนำกันจ้า นาก็สิบ่ทันได้กินดอก สิให้ปู่กับย่ามากินก่อน นาสิไปขายของเนาะจ้ะ ไปเปลี่ยนเพิ่น นาบ่คิดอยากเนาะจ้ะ หาลางคนมาคอมเมนต์ มีผู้หนึ่งมาคอมเมนต์เพิ่นว่า อิหยังเกาะ เพิ่นมาคอมเมนต์ว่า ได้แฟนไฮโซก็จั่งซี้ล่ะ เพิ่นว่า ไฮโซ ไฮโซบ่อนใดจ้า อยากไปตอบเพิ่นอยู่ว่าไฮโซบ่อนใด ก็บ่ได้เม้นตอบเพิ่นหรอก อยากไปตอบเพิ่นอยู่ว่า ไฮโซ นี่บ่จ้า เขาเอิ้นว่าไฮโซ คันไฮโซมันสิอยู่ส่ำนี้เนาะ แม่มาเด้อแม่ แล้วแล้ว มา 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 <laughs> กำลังว่าสิไปเอิ้นแม่
แม่หิวข้าว
ให้แม่ย่ากับพ่อปู่ไปกินข้าว นาก็มาขายของเนาะจ้ะพี่น้อง ฝนตกรินๆ มันก็อยากเงียบแหน่เนาะจ้ะ ยามแลง นี่ล่ะจ้า บางคนที่เพิ่นถามเข้ามาว่า อยู่บ้านแม่ย่าเฮ็ดอิหยัง อยู่บ้านแม่ย่าก็ขายของเนาะจ้า ขายของ ขายกับข้าวยามมื้อเช้า ขายหมูปิ้ง ขายปิ้งไก่เนาะจ้า แต่ว่าช่วงนี้อะ นาบ่ได้ขาย เพราะว่าฝนมันตก แล้วก็ขายพวกชากาแฟนำเนาะจ้า แต่ว่าก็บ่ได้ขายคือกันจ้า เพราะว่าฝนมันตกเนาะจ้าพี่น้อง
มาเปลี่ยนแม่ย่าไปกินข้าวพี่น้อง นั่งขายของจ้ะ สามีก็ไปกินข้าวเหมือนกัน ขายของกับยามแลงๆ กับฝนตกกับฝนรินๆ ก็เป็นเงียบๆ เนาะจ้ะพี่น้อง ทางอื่นฝนตกคือทางโพนทองร้อยเอ็ดบ่จ้า ฝนตกคือกันบ่ ทางนี้ละตกซุมื้อโลด ไปไสก็บ่ได้ ฝนมันตก